ให้กำลังใจพี่โป่ง เรื่องราวของนักร้องชายชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีผลงานเพลงที่ฮอตอย่างมาก เชื่อว่าหลายๆ คนต้องรู้จักเขาคนนี้อย่างดีแน่นอน ซึ่งคนที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ เขาเป็นนักร้องในตำนาน นั่นก็คือโป่งปฐมพงษ์หรือที่ใครหลายคนรู้จักกันในนาม โป่งหินเหล็กไฟนั่นเองค่ะ ปัจจุบันเขานั้นมีอายุ 60 ปี แต่ยังดูหนุ่มแน่นและแข็งแรงอย่างกับหนุ่ม 30 ต้นๆ และล่าสุดโดยทางเพจมีการโพสต์ข้อความว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและอาลัยยิ่งต่อการจากไปของทุย ร้องนำคณะคาไลโดสโคป โดยพี่ทุยจากไปเพราะมีอาการไม่สบาย ที่เกิดจากมะเร็งมาได้สักระยะแล้ว ทางทีมงานของเราก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวและคนสนิทของทุย เอ็ดเวิร์ดแวนโซด้วยค่ะ